สวัสดีค่ะ Hello 大家好。今日嚟整番薯餅俾大家睇，番薯蒸番薯啊，番薯。วันนี้จะทำขนมมันเทศจ้าขนมมันเทศนึ่งนะคะ อันนี้มันเทศนะคะ ไปซื้อมาปอกเปลือกออกนะคะ แล้วจะหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วจะเอาไปนึ่งจ้ะ นี่番薯啊，番薯呢個係橙色嘅啊，橙色。咁啊批皮啦，切切一塊塊，切切咗佢啊。เราจะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ จะไปนึ่งจ้า จะมาทำขนม ขนมมันเทศนึ่ง ขนมมันเทศนึ่งจ้า 切咗佢啊！ประมาณนี้นะคะเหลืออีกอันนึงจะนึ่งกินจ้ะ รอยเจ้งอ่ะ เดี๋ยวหั่นไปเลย หั่นไปเลยจะได้สุกพร้อมกัน ทำให้หมดจะเอามากินจ้า โอเค เสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ20 นาที 蒸大概25至20分鐘左右啦，20分鐘啊蒸。เอาไปนึ่งประมาณสัก20 นาทีก่อนนะคะ มาจ้าเราจะไปนึ่งนะคะ 蒸ละ 蒸20分鐘。มาค่ะมันเทศของเราก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วสุกแล้วโอเค ยกออกนะคะ สุกแล้วจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกจ้า มันจะมีน้ำ有啲水啊，倒出去啊，唔愛啊。
ทีนี้เราจะมาบี้นะคะ บี้ 咁啊壓一壓佢啊，壓壓碎佢。 จะมาบี้นะคะ อันนี้จะเยอะไป เดี๋ยวแบ่งกินไว้ก่อน 整多咗啊，就攞嚟食嘅，แบ่งไว้กินหน่อยค่ะ เพราะทำไม่เยอะนะคะ จะแบ่งไว้กิน 分開嚟食先 ประมาณนี้ก็อันเนี้ยแบ่งไว้กิน โอเค 壓一壓佢 บี้นะ ใช้ส้อมนะคะ บี้นะคะ ใช้ส้อมบี้ 用一叉壓一壓佢，壓碎佢啊。 จากนั้นเราจะมาใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ชิมได้ ชิมก่อนนะคะ 可以試味先啊。番薯呢個番薯唔係好甜嘅。โอเค เดี๋ยวมาชิมก่อน ใส่เกลือไปนิดนึง 落啲糖，落少少鹽落去。 ใส่เกลือนิดนึง ชิมดูก่อนนะคะ ว่าหวานพอหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวจะใส่แป้งลงไปด้วย ต้องเผื่อด้วยนะ เพราะเดี๋ยวจะใส่แป้งลงไป 可以試味啊，睇甜夠唔夠。 ชิมดูก่อน ใส่เพิ่มอีกสัก 2 ช้อน เดี๋ยวใส่น้ำตาลไปแล้วมันจะจืด ใส่แป้งเข้าไปแล้วมันจะจืดจ้ะ โอเค ทำส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่แป้งเข้าไป แป้งก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ 糯米粉，放啲糯米粉落去。大概2碗到啦，ประมาณ 2 ถ้วย เราก็จะใส่ กะทิเข้าไปนิดนึงผสม放少少呢個椰汁落去，放椰汁少少椰汁落去啊，ใส่กะทินิดนึงผสมกะทินิดนึงนะคะ มันจะได้ออกมันๆนะคะ ผสมกะทิเข้าไปนิดนึง ใส่ไม่เยอะนะคะใส่พอประมาณนะคะ 落放少少落去啲椰汁，放少少落去，ก็มาโล่ๆ佢คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แป้งก็ประมาณ2ถ้วย ใช้มือดีกว่านะคะ 用手ละ แป้งไม่พอสามารถผสมแป้งเข้าไปอีกได้นะคะ กะว่า2ถ้วยเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่ามันยังใช้ไม่ได้มันยังเหลวไปมันยังแฉะไปก็สามารถเพิ่มแป้งได้如果覺得稀得滯แล้ว而加啲粉落去啊。แป้งก็จะแฉะไปหน่อยนะคะใส่เพิ่ม ใส่แป้ง ข้าวเหนียวไปอีกประมาณนิดนึง 稀得滯啊，再落少少放少少粉落去ประมาณนี้พอดีแล้วจ้ะโอเค เราใช้มือนวดเนี่ยเราก็จะได้แบบมีความรู้สึกว่ามันพอดีหรือเปล่า用手嚟整咧就感覺到啊，睇佢夠唔夠啊？而家夠啦，而家夠啦，พอดีแล้วนะคะ อันนี้พอดีแล้วนวดให้เข้ากันเลยจ้า นวดให้แป้งเข้ากันนะคะ橙色好靚啊ก็จะเป็นสีส้มออกสีส้มๆนะคะ มันเทศของเราก็จะเป็นสีส้มๆออกสีส้มๆ สีไหนก็ได้นะคะมันเทศหรือ用咩番薯整都得嘅，唔一定係橙色嘅，紫色都得啊，黃色都得嘅，冇問題嘅。จะเอาสีอะไรก็ได้มันเทศอ่ะ ไม่จำกัดนะคะ โอเคเรามานวดกันเลยจ้ะ นวดให้มันเข้ากันนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ นวดเสร็จแล้วก็มาปั้นกลมๆแล้วใส่แม่พิมพ์ ใช้ตัวพิมพ์นะคะ โอ้ 係咁上下啦 โอเค 洗手先 เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ 轉頭見 เตรียมแป้งนะคะ เตรียมที่จะนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ไว้แล้วจะใส่ตัวพิมพ์จ้ะ อันนี้เรามีตัวพิมพ์นะคะสำหรับกดทำเป็นชิ้นๆนะคะ จะได้สวยงามนะคะ 呢度整月餅嗰啲工具啊，整月餅。 โอเค 整圓形先。搽嗰啲粉係呢個啊，เราทาแป้งเข้าไปในตัวพิมพ์นะคะ ปั้นให้มันออกกลมๆก่อน ปั้นออกกลมๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้ช่วย ใช้เขียง 整圓佢，跟住壓一壓佢，壓一壓佢。 ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ 好靚啊！整得花形，มา放落去呢度一陣攞嚟蒸，ใส่ไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง 搽啲粉落去ใส่ไปในตัวแม่พิมพ์นะคะ มันจะได้ไม่ติดจ้ะ ปั้นไปอีกนะคะ โอเค ใส่ไปในตัวพิมพ์ ก็กด สวยงามมากเลยจ้า สวยงามนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำสักกี่ชิ้นดี ปั้นไปอีกนะคะ กะว่าจะทำไม่หมดเนี่ย ทำไม่หมดจะเก็บไว้ทำบัวลอย 整唔晒就留翻嚟整湯圓㗎啦。 โอเค 整唔晒咧，留翻嚟整湯圓。搽啲粉落去先。
โอเค กดลงไป โอเค สวยงามนะคะ หูแรงอะหูแรงอะ สวยงามมากเลยค่ะ เอาไปนึ่งประมาณสัก8 นาทีก็โอเคแล้ว ทำไม่หมดเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำบัวลอยกินจ้า 整唔晒留翻嚟整呢個湯圓。โอเค สวยงาม好靚啊好靚啊ทำอีกสักสองชิ้น 整多兩嚿啦，好靚啊大家。ไม่มีตัวพิมพ์ก็ทำได้นะคะ ไม่มีตัวพิมพ์ก็ปั้นเอาเป็นกลมๆ เสร็จเรียบร้อย ทำอีกสองชิ้นพอ 整多兩嚿啦 ทำอีกสักสองชิ้นนะคะ ทาแป้งเข้าไปก่อน โอเค จากนั้นก็กดพิมพ์ โอเค เด้งออกมาแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ทำอีกหนึ่งชิ้นโอเค 整多嚿啊，整多嚿俾大家睇下啦。搽啲粉落去。โอเค เสร็จเรียบร้อย ขอเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แป้งที่เหลือก็จะเอาไว้ทำขนม ทำไม่หมดนะคะ กินคนเดียวจ้า 我一個人食嘅啫啊。โอเค ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปนึ่งนะคะ 準備蒸ละหากี่แรง นึ่งเปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟก่อน ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วถึงจะใส่ลงไป 煮滾啲水先放落去啊！นี่จ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ 好靚啊大家好靚好靚สวยงามมากเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะน้ำเดือดแล้วจะไปนึ่งประมาณสัก8 นาทีก็โอเคแล้วก็โอเคแล้วนะคะ 蒸大概水滾，蒸大概8分鐘就โอเคกันละเดี๋ยวมาเจอกัน轉頭見 โอเคจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะเตรียมนึ่งแล้วจ้ะ水開始滾啦，放落去啊！水滾啦，水滾啦，放落去就蒸8分鐘，นึ่งประมาณ8 นาทีนะคะ 冚蓋8分鐘見。 โอเคจ้า 8 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ 熟啦熟啦 โอเค สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนตอนสุดท้ายนะคะ 我哋就會放啲熟油落去。อันนี้เป็นน้ำมันที่สุกแล้วนะคะ ทาน้ำมันที่สุกแล้วนะคะ ทาน้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ 唔使搽咁多噶，搽少少夠啦，搽個面嗰度少少夠啦。 โอเค ทาน้ำมันนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่แห้ง 搽啲油落去可以擺得耐啲，同埋就靚啲靚啲嚇，又冇咁乾啊。มันจะทำให้ไม่แห้ง โอเค เรามาตักใส่จานเลยจ้า ยกออกก่อนนะคะ โอเคจ้า ตักใส่จานเลยนะคะ ใส่จานเลยจ้า 上碟，搽啲油先 ทาน้ำมันก่อนนะคะ จุ่มน้ำมันไป ร้อนมากเลยจ้ะ โอเคนะคะ ไม้พายนะคะ จุ่มน้ำมันนะคะ เดี๋ยวมันจะติดนะคะ นี่งันๆ นะ เหนียวนุ่มนะคะ เหนียวนุ่ม อร่อย เหนียวนุ่มอร่อยจ้า ทาน้ำมันเข้าไปมันจะอยู่ได้นาน แล้วก็มันไม่แห้ง มันไม่แห้งนะคะ 搽啲油咧就擺耐啲，同埋咧靚啲靚啲，就唔會乾，就唔會乾啊，就好食啲啊。โอเค ทาน้ำมันแล้ว เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ 好靚啊，大家靚唔靚啊？สวยงามมากเลยจ้า 好靚好靚 好簡單啊，大家可以試下啦。ง่ายนิดเดียวนะ ทำง่ายนิดเดียวแล้วก็สวยงามแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ 再見大家 ไปแล้วจ้า。